สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนคลับของช่องรุ่งพรทีวีพารวยนะคะ ทุกคนเราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าตัวเลขออกอะไรบ้างนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังสามตัวหน้าสามตัวหลังสองตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายและสองตัวท้ายและรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ทราบกันแล้วนะคะว่าเลขออกอะไรนะคะ ก็เป็นที่ดีอกดีใจกับคนที่ถูกนะคะ คนที่ไม่ถูกไม่เป็นไร งวดหน้ายังมีนะคะ งวดหน้ายังมีพิจารณาดูให้ดี อย่าว่าอะไรเลยค่ะสาวดำนี่ ก็บอกแล้วนะคะว่าถ้าเราถ้าดวงเราดีเรามีบุญวาสนาน่ะเราจะถูก แต่ถ้าว่าดวงเรามันคือดวงไม่ดี บุญยังมาไม่ถึงขนาดเขาให้ ขนาดเขาให้แท้ๆเนี่ยค่ะให้แท้ๆนะห้าศูนย์สี่เนี่ยยังไม่ซื้อเลยค่ะอ้าวพอเขาขยันขยอซื้อพิมพ์ก็ไปซื้อดันไปพิมพ์เป็นห้าศูนย์ห้าดูสิพอเลขออกก็นึกว่าถูกแล้วส่งให้ เอฟ ซี ในช่องด้วย ก็นึกว่าเขาถูกอ่ะพอพอเอามาดูเอ้ามันแล้วสาวดำพิมพ์ผิดนะครับไปพิมพ์เป็นห้าศูนย์ห้าดูโอ้ยที่จริงน่ะพิมพ์เป็นห้าศูนย์สี่แล้วไปพิมพ์แบบนั้นก็เลยไม่ถูกดูสินะคะอืมก็บอกแล้วค่ะถ้าเราไม่มีดวงไม่มีบุญวาสนาไม่ถูกอะขนาดได้สามตัวงวดที่ผ่านมาห้าเก้าสามหางเดียวตัวเดียวค่ะที่ เอฟ ซี พิมพ์มาให้ตัวเดียวเลยบอกว่าซื้อตัวเดียวผมซื้อแล้วอืมบอกพี่สาวดำห้าเก้าสามหางเดียวนะแล้วก็เก้าสามสองตัวมีเก้าสามบนแล้วก็สามตัวห้าเก้าสามตัวเดียวหางเดียวซึ่งเจนจิตเอาให้ท่านได้ดูแล้วเนาะก็เนี่ยแหละค่ะก็งวดนี้เหมือนกันงวดนี้นะขนาดพิมพ์ขนาดสาวดำบอกงวดนี้เลขจะต้องออกขั้นเทพเลขจะต้องออกสามตัวขั้นเทพมันมันไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้ก็ก็พูดพูดอยู่ตลอดนะคะว่างวดนี้น่าจะออกสามตัวขั้นเทพแล้วออกจริงๆค่ะสามตัวขั้นเทพแล้วก็ไปเข้าสูตรสูตรที่สาวดำทำให้ก็มีเจ็ดตัวเรียกว่าสูตรสองรองขั้นเทพส่วนหกตัวนั่นคือสูตรขั้นเทพนะคะที่สาวดำทำและถูกมาตลอดนะคะแต่ว่าไอ้ขั้นเทพเนี่ยไม่ค่อยออกเลยก็แต่จะออกฮานอยเนี่ยบ่อยมากวันนี้งวดนี้สาวดำก็ทำลงให้ก็เข้านะคะเข้าค่ะ โอ้ยเนาะ เสียดายไม่เป็นไรเอาใหม่จ้ะเราเป็นคนทำสูตรแท้ๆคิดค้นมาเอง ไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวงวดนี้งวด หน้านี่ถูกเนี่ยค่ะอ่ะเรามาไหนล่ะ ในปากกา อ่านี่นะคะ ปูชุมแพค่ะให้มาสามตัวบนก็สี่ศูนย์เจ็ดและสามหก สองตัวบนล่างสี่ศูนย์เห็นไหมอ่ะค่ะนี่ค่ะเข้านะคะ ปูชุมแพเข้านะคะเห็นไหมคะนี่มีหลักฐานชัดเจนค่ะ แล้วก็สี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม หกเจ็ดและสี่หกเห็นไหมคะปูชุมแพ งวดงวดที่ผ่านมาหลุดงวดก่อนนั้นเข้านะคะอ่าเข้าแล้วนะคะนี่นะจำไว้นะคะนี่แหละบอกให้แคปไว้ค่ะ ไม่รู้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าอัน ใครคนอ่า มาค่ะ เห็นไหมคะ ปูชุมแพก็เข้าเอามาเลยค่ะนี่ปูชัยภูมิค่ะ ปูชัยภูมิก็เข้าค่ะเห็นไหมคะ ปูชัยภูมิไม่มาที่ ห้าเจ็ดสี่และศูนย์ห้า ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ห้านะคะสองตัวบนล่างมีห้าเจ็ด สี่ห้า เจ็ดสี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เห็นไหมคะ ก็เข้าที่ศูนย์สี่นะคะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ดูแล้วนะคะว่า เข้าแล้วก็แคปไว้นะคะจะได้ไม่ต้อง <laughs> จะต้องไม่ต้องไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องไม่ว่าไม่ได้ว่ากันเพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจน นี่คือช่อง เอฟ ซี ที่ตามช่อง สาวดำพารวย ดำมหาเสน่ห์ชาแนลและ ลุงพรทีวีพารวยแล้วเย็นแล้วก็ ช่อง นู่นนะคะช่องช่อง เย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะเห็นไหมคะนี่เข้าแล้วนะคะอ้าว ทีนี้มาดูค่ะ เนี่ยค่ะสูตรเด่นห้าตัวบนของสาวอางวดนี้ไม่เข้านะคะเห็นไหมคะไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ อ่านี่ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้า ผิดก็คือผิดนะคะ เด่นห้าตัวบนมีสองสูตรนะคะ เด่นห้าตัวบนมีสองสูตรไม่เข้านะคะ ไม่เข้าอ่าไม่เข้าเราก็บอกว่าไม่เข้า มามีสองสูตรนะคะ มีสองสูตรค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ก็เห็นไหมคะเด่นเด่นห้าตัวค่ะเด่นห้าตัวบนค่ะสูตรที่หนึ่งไม่เข้าแต่สูตรที่สองเข้านะคะ สูตรที่สองเข้าที่ห้าศูนย์สี่ตรงๆเห็นไหมคะ อ่า สูตรที่สองเข้าห้าศูนย์สี่ตรงๆค่ะ เดี๋ยววงกลมก่อนนะคะ ห้าศูนย์สี่ตรงๆนะมีใครแคปไว้บ้างคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสูตรของสาวดำพารวยค่ะ สูตรเด่นห้าตัวบนมีแค่สองสูตรเท่านั้นนะคะคือสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเนี่ยดูตรงนี้นะคะ เลขเด่นห้าศูนย์สี่เจ็ดสาม สาวดำมั่นใจว่าจะต้องมาขั้นเทพนะมาจริงๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เด่นห้าตัวบนมาครบสามตัวบนล่างแต่ไม่มีสองตัวนะคะแต่ถ้าถ้ามีสองตัวก็จะเข้าศูนย์สี่อีกนะคะ นะคะห้าศูนย์สี่ตรงๆนะคะมีเลขสิบหางกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมคะ อ่า นี่สูตรสาวดำนะคะจำไว้นะคะสูตรเด่นห้าตัวบนมีแค่สองสูตร งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งก็ไม่เข้าเข้าสูตรที่สองนะคะงวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย แต่แล้วงวดนี้ก็เหมือนกันงวดนี้สูตรที่สองเข้าสูตรที่หนึ่งไม่เข้าเห็นไหมคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะท่านผู้ชม อ่า จะได้เลี้ยงปู่ย่าสวนธรรมเด้อใครตามเลขปู่ย่าสวนธรรมค่ะ แตกนะคะ เอา ปู่ย่าไหนเข้าบ้างเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะคะ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้ดูเป็นหลักฐานนะคะว่า เลขเข้าจริงๆนะคะ แล้วที่เจ๋งเป้งไปกว่านั้นอีกก็คืออย่างอย่างที่สาวดำบอกท่านไว้อะหลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรนะท่านให้ สองงวดไม่เข้าแต่งวดที่สามเข้านะคะที่สาวดำบอกแล้วว่าหลวงพ่อพรเนี่ย สุดยอดจริงๆค่ะคือของท่านที่เข้าเนี่ยถ้าเข้าเข้าตรงๆและไม่มีตัว นะคะคือเข้าตรงๆแล้วท่านก็เขียนบอกนะว่าสามตัวตรง เนี่ยค่ะมีแปดชุดนะคะเห็นไหมคะ สาวดำก็เอาลงให้บ่อยแล้วก็พูดนะคะเพราะว่า ได้รู้จักกับท่านมานาน ท่านก็บอกว่าถ้ามีหนี้มีสิน ให้คอยซื้อเลขท่านนะ และทีนี้ของท่านเคยเข้ามา เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเข้าตรงๆค่ะงวดที่ผ่านมาให้ห้าเก้าสองค่ะออกห้าเก้าสามนะคะคือจะผิดเป็นแต้มแบบนั้นแต่แต่ถ้าคือถ้าเลขเข้าเข้าตรงๆเลยนะคะเลขหลวงพ่อพรเนี่ยท่าน เอฟ ซี จำไว้เลยค่ะ จำไว้นะคะแล้วก็ติดตามหลวงพ่อพรนะคะเนี่ยค่ะ หลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรนะคะ เนี่ยเป็นงวดที่สามท่านให้เข้าตรงเป๊ะเลยงวดเมื่อกี้นี้งวดเมื่อกี้นี้ให้ห้าเก้าสองค่ะสาวดำเอาให้ดูแล้วนะคะให้ดูแล้วเลขหลวงพ่อพรนะ อ่าแต่งวดนี้เข้าเตะตรงๆเลยค่ะคือเลขหลวงพ่อพร เลขหลวงพ่อพรถ้าเข้าเนี่ยก็คือเข้าตรงๆค่ะ เข้าเนี่ยเข้าตรงๆเลยไม่มีนะคะไม่มี ไม่ไม่มีเข้าโต๊ดเข้าอะไรเนี่ยไม่มีถ้าเข้าเข้าตรงๆเลยจ้ะ สมัยก่อนนั้นคือเลขท่านมีแปดชุดค่ะแต่ว่าท่านจะตัดให้สามชุดก็ยังเข้าตรงๆนะคะจำได้จนเท่าทุกวันนี้ หลวงพ่อพรนะคะ นะคะแล้วก็ งวดที่ผ่านมาน่ะ พระท่านให้เป็นงวดที่สอง งวดแรกคือท่านหยุด ท่านให้ถูกมาสามงวดนะคะแล้วท่านก็ไม่ไม่ถูกสองงวดสามงวดแล้วท่านก็หยุดให้ หยุดให้ไป สามงวดแหละแล้วท่านก็มาให้อีกงวดแรกไม่เข้างวดที่สองงวดที่สองก็คือนั่นแหละค่ะ งวดที่สองก็ให้ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะงวดงวดอ่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมหนึ่ง เนี่ยนะคะงวดนี้นี่นะ เห็นไหมคะนี่ห้า ห้าเก้าสองเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เอานี่เดี๋ยวเอามือดีกว่านะนี่นี่ ห้าเก้าสองค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาที่สาวดำบอกโอ้ยปิดแต้มเดียวนะคะ ห้าเก้าสองเห็นไหมคะ มีเลขแปดชุดเนี่ยห้าเก้าสองค่ะ ถ้าเป็นห้าเก้าสามก็เข้านี่งวดที่ผ่านมานะ อันนี้ก็คือของงวดนี้ค่ะ มีแปดชุดนะคะเห็นไหมคะ เนี่ย สามตัวเลขสามตัวมีแปดชุดเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยห้าศูนย์สี่ตรงๆกับมีแปดชุดค่ะ สาวดำก็เนี่ยนะลงให้ท่านไปแล้วนะ ให้ท่านดูมีหลักฐานค่ะ เนี่ยค่ะหลวงพ่อพรจำไว้นะคะแล้วท่านจะให้ตลอด นะคะท่านก็ ถ้าใครซื้อของท่านติดตามของท่านถูกก็มีโชคก็ ถูกเดี๋ยวสาวดำจะให้เลขบัญชีที่ท่านส่งเข้ามาในไลน์นะคะ อ่าห้าคนละร้อยสองร้อยกันแล้วแต่แล้วแต่ เราศรัทธาค่ะ เห็นไหมคะหลวงพ่อพร เข้านะคะยังมีเข้าอีกเยอะค่ะยังมีเข้าอีกเยอะแยะเลยนะคะ อ่ามีหลักฐานชัดเจนค่ะ อ่า สูตรสาวดำสูตรที่หนึ่งไม่เข้านะคะสูตรที่สองเข้าตรงๆเลยค่ะ เลขเลขหกเลขเด่นห้าตัวบน สาวดำทำตั้งแต่ คลิปแรกเลยค่ะ ทำสูตรคลิปแรกเลยค่ะก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเด่นห้าตัวบนเข้า นะคะ เข้าตรงๆเลยค่ะเอาให้ดูชัดเจนแล้วนะนี่ค่ะ ละสูตรที่หนึ่งไม่เข้านะคะเห็นไหมคะคือไม่เข้าแล้วก็บอกว่าไม่เข้าเนาะนี่เนาะ อ่าสูตรที่หนึ่งไม่เข้าเอาออกไป แล้วเข้าสูตรที่สองค่ะ เข้าสูตรที่สองมีสิบตัวมีสิบชุด ของหลวงพ่อพรมีห้าชุดโอ้ยมีแปดชุดเข้าตรงๆค่ะอ่าตามต่อนะคะว่ามีของใครเข้าบ้างเพราะว่าเข้าเยอะน่าจะ ค่อนปุละนะคะอ่าขอทุกท่านโชคดีนะคะตามต่อนะคะงวดหน้าค่ะ